อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ และเนื้อหาต่อไปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการขอดุอา หรือดุอาต่างๆ ที่พี่น้องจะได้จดเอาไว้และเก็บไว้ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ดุอาอ์คือการวิงวอนขอพร ซึ่งเป็นอิบาดะห์การเคารพภักดีประการหนึ่งที่ muslim แสดงออกถึงการภักดีต่ออัลลอฮ์และเป็นการยอมรับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าที่แท้จริงของเขา พร้อมกับเชื่อมั่นอย่างแน่นแฟ้นว่าพระองค์คือผู้ทรงประทานความดีงามต่างๆ และพระองค์คือผู้ทรงเดชานุภาพในการปกป้องบ่าวของพระองค์ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ
ดุอาอ์เมื่อออกจากห้องน้ำ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัศฮะบะอันิลอาซาวะอาฟานี อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัศฮะบะอันิลอาซาวะอาฟานี ความหมาย มวลการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ผู้ทรงขจัดทุกภัยจากฉัน และได้ทรงประทานสุขภาพที่ดีให้แก่ฉัน